สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ResDev Channel อีกแล้วนะฮะวันนี้เรามีรีวิวดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะฮะท่ามกลางป่าแบบนี้นะครับเห็นหน้าตาผมแบบนี้นะฮะผมจะมารีวิวสินค้าชนิดหนึ่งที่จะทำให้คุณเห็นว่าความมินิมอลมันอยู่กับทุกคนได้นั่นเองนะฮะผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าสินค้าที่ผมจะนำมารีวิวมันคืออะไรนะฮะไปชมกันเลย และนี่ก็คือสินค้าที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับนั่นก็คือ Multi-Function Desk Lamp นะครับผมหรือว่านั่นก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีข้อดีข้อเด่นตรงไหนบ้างนะครับสำหรับโคมไฟตัวนี้นะครับผมจะเป็นวัสดุ ABS นะครับผมและมี Color Temperature นะครับแบบ warm white นะครับขนาด 2,800 ถึง 3,200K นะครับผมส่วนสีขาวนะครับ 6,500 ถึง 8,500K แสดงว่าตัวนี้นะฮะสามารถใช้งานได้ถึง 2 สีนะครับนั่นคือสี warm white แล้วก็สี white อย่างเดียวนั่นเองนะครับสีออกส้มๆแล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับแถมยังไม่พอนะครับตัวนี้นะฮะยังสามารถใช้งานแบบไร้สายได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยจะมีแบตเตอรี่นะครับเวลาใช้งานนะครับผมมีรู USB นะครับให้เสียบไฟออกจากตัวมันทำให้ตัวมันเป็น power bank ได้แล้วก็สามารถชาร์จไฟเข้าไปโดย micro USB ได้ด้วยตัวนี้เขาจะแถมสายมาให้ด้วยนะครับยังไม่พอนะครับการใช้ไฟนะครับก็สามารถหรี่แสงไฟได้ด้วยนะครับผมทั้งแสงขาวแล้วก็แสงสีส้มนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในนั้นจะมีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะครับตัวนี้นะครับจัดจำหน่ายโดย CHOETECH นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคมาดูด้านในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมอันดับแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะเป็นตัว Desk Lamp นั่นเองนะครับผมห่อถุงมาแบบนี้แล้วเขาก็จะบิดมาคล้ายๆแบบนี้แหละนี่มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับผมนี่สีขาวๆแบบนี้นะครับผมและด้านในก็จะมีคู่มือนะครับเป็นภาษาจีนนะครับผมแล้วก็ตัวสาย USB นะครับเป็น Micro USB แถมมาให้ด้วย ตัวนี้ก็สามารถเอาไว้ใช้ชาร์จไฟเข้า แล้วก็ทำตัว power bank แล้วก็ชาร์จออกใส่มือถือที่รองรับ Micro USB ได้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้นะครับไม่มีอะแดปเตอร์แถมนะครับผมก็ใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะครับเห็นว่ามันยุกหยุยอย่างนี้นะครับผมเราสามารถดึงมันขึ้นมาแบบนี้ปั๊บ ตัวนี้จะปรับได้แบบรอบทิศทางเลยนะครับหมุนไปหมุนมาได้ แต่ถ้าให้สวยๆก็นี่ทรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับผมในส่วนของตัวมันนะครับผมก็จะมีตัวไฟอยู่ตรงนี้นะครับผมที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้สามารถบิดงอได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี USB นะครับผมตรงนี้เป็นเอาไว้ไฟออกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ปากกาหรือว่าใส่อะไรก็ได้นะครับผมส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น Micro USB นะครับ DC 5 โวลต์นะครับเอาไว้ชาร์จไฟเข้านั่นเองนะฮะด้านล่างนะครับผมจะมีสวิตช์ on off นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเป็น off ไว้เราก็จะเปิดไฟไม่ติดนั่นเองนะครับป้องกันไฟรั่วแล้วก็ไฟหมดนั่นเองนะฮะด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับตัวนี้เป็นปุ่มสัมผัสนะครับก็สามารถใช้เปิดหรือว่าใช้ปิดได้นั่นเองนะครับผมใช้วิธีการแตะแบบนี้แตะค้างไว้แบบนี้มันก็จะเปิดหรือว่าจะปิดได้นั่นเองนะครับผมมินิมอลไหมสีขาวๆเข้ากันหน้าผมไหมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานตอนกลางคืนกันเลยดีกว่าครับโอเคสลับไปเป็นกลางคืน โอเคครับมาอยู่ในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าการทำงานของมันเป็นยังไงนะฮะสีนะครับผมเวลาเปิดมาครั้งแรกจะเป็นสีส้มสีต่อไปจะเป็นสีขาวทั้งสองสีสามารถดิมไฟลงได้นะครับผมโดยการกดค้างนะครับถ้าเราปล่อยครึ่งเดียวนะครับมันก็จะสว่างตามที่เราปล่อยนั้นเลยนะครับผมจะสามารถดิมลงได้ทั้งสีขาวและสีส้มเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพกว้างกันบ้างครับว่ามันสว่างขนาดไหนอันนี้คือกดครั้งแรกจะเป็นสีส้มครั้งสองจะเป็นสีขาวนะครับความสว่างก็อย่างที่เห็นเลยครับมันสว่างมากแต่เวลาดิมลงนะครับดิมลงสุดก็ให้ความสว่างที่สามารถดูซีรีส์ผ่านมือถือแล้วก็ดิมไฟลงแล้วก็สามารถใช้ไฟสีขาวนะครับในการอ่านหนังสือก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับช่องตรงนี้นะครับช่องตรงนี้จะเอาไว้ใส่ของได้ด้วยนะครับอยากจะใส่ปากกาหรือว่าใส่อะไรก็ได้เช่นกันนะครับผมและ USB ตรงนี้นะครับสามารถทำตัวมันเป็น power bank นะครับชาร์จไฟเข้าโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยนะครับแต่เป็นชาร์จธรรมดานะครับแต่ไฟก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะก็ชาร์จขำๆได้อยู่นะครับไฟเข้าด้วยนะครับสำหรับปล่อยไฟออกนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันสามารถปรับหัวมันได้ด้วยนะครับ360องศานะครับหมุนไปตรงไหนก็ได้นั่นเองนะฮะของดี โอเคครับกลับมาเป็นกลางวันอีกแล้วนะครับผมสำหรับสรุปการใช้งานของ Multifunction Desk Lamp ตัวนี้หรือว่าโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับที่จัดจำหน่ายโดย CHOETECH เนี่ยถามว่ามันดีไหมผมบอกเลยนะครับมันดีมากแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่รู้ตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับมันจะใช้งานได้นานขนาดไหนนั่นเองนะครับผมก็คือยังไม่เคยเปิดแบบยาวๆสักทีแต่ว่าตอนที่ผมเปิดก็คือช่วงกลางคืนเนี่ยผมตั้งโทรศัพท์ดูหนังนะครับตรงนี้มันสามารถตั้งโทรศัพท์ได้ด้วยผมลืมบอกไปนะครับผมสามารถตั้งโทรศัพท์แล้วก็ดูหนังตอนกลางคืนแล้วก็เปิดตัวนี้ไปด้วยนะครับจะได้ไม่เสียสายตานะครับผมตอนกลางคืนนะครับก็สามารถใช้งานได้โอเคเลยนะครับก็ยาวๆหนังจบเรื่องได้อยู่เป็นชั่วโมงอยู่นะครับผมอันเนี้ยแต่ว่าผมไม่เคยเปิดแบบทิ้งไว้เลยไม่รู้ว่าความจริงแล้วมันสามารถใช้งานได้ยาวขนาดไหนนั่นเองนะฮะก็ตรงนี้ก็ เป็นจุดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าทุกอย่างมันราคามันก็โอเคนะครับและสามารถเอาไปใช้สำหรับเด็กหอเด็กนักศึกษาที่จะเข้าเรียนใหม่นะเอาไว้อ่านหนังสือโอเคเลยเหมาะมากและราคาไม่แพงนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเวลาแบตมันหมดนะครับหรือว่าอนาคตแบตทุกอย่างมันจะต้องเสื่อมนะครับ น่าจะบายพาสเข้าได้ก็คือเสียบไปแล้วก็ใช้งานได้นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ก็น่าจะโอเคได้เหมือนกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปและมันดีจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ The Dev Channel สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย